ใช่ค่ะ ราคาที่ดินแปลงนั้นอยู่ที่8ล้านค่ะ หืม คุณทาวิน8ล้านเนี่ยถือว่าถูกแล้วนะคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะรีบจัดการเอกสารให้เร็วที่สุดเลยนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เป็นไงคุณลูกค้าว่าไงบ้าง
ลูกค้าบอกว่าพร้อมโอนค่ะคุณ
จริงเหรอคุณ
จริงสิ นี่ขนาดฉันบวกเพิ่มไป2ล้านแล้วนะคะ ลูกค้ายังโอเคเลย
ดีเลยงั้นเราก็แค่รอลูกค้าโอนเงินมาแล้วก็ค่อยไปทำเรื่องซื้อขายกับคุณหยกเขา
ได้เลยค่ะคุณ หูย แค่คิดก็กำไรเห็นๆแล้วนะคะเนี่ย
สายป่านนี้แล้วยังไม่มาอีก ไปไหนของเขาเนี่ย
จะไปไหนจ้าคนสวยให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ
แหม ไม่ต้องเลย มาช้าแล้วยังจะมัวเล่นอยู่อีก
โหยังไม่ถึงเวลานะสักหน่อยไม่เอานะไม่งอนนะ ดูสิแฟนใครเนี่ยขนาดงอนแล้วยังน่ารักขนาดนี้อีก
บ้า ไปได้แล้ว เดี๋ยวคุณหยกเขารอ
จ้าจ้าไปขึ้นรถเลย จับแน่นๆนะ
ขับดีๆสิ
อีกไม่กี่ปีจะมีถนนใหญ่กับรถไฟฟ้าตัดผ่านตรงนี้ด้วยนะคะ ราคาคงจะพุ่งน่าดูเลยค่ะ
อ๋อครับ
พวกคุณติดต่อมาปุบปับแบบนี้ คงตัดสินใจจะซื้อแล้วใช่ไหมคะ
มันก็แน่อยู่แล้วสิคะ ราคาที่ดินแปลงนี้6ล้านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้ราคาขึ้นเป็น8 ล้านแล้วนะคะ
ฮะ
ฮะ8 ล้าน
8 ล้าน
ใช่ค่ะคุณลูกค้า เพิ่งขึ้นมาเมื่อไม่นานนี้เองค่ะ
ทำไงดีล่ะคุณ บอกลูกค้าไปแล้วด้วยว่าขายแค่8ล้าน แบบนี้เราก็ไม่ได้กำไรเลยนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยโทรบอกลูกค้าอีกทีก็ได้ว่าราคาที่เพิ่งขึ้น แล้วก็อย่าลืมบวกไปอีก2 ล้านด้วยนะ
นี่พวกคุณเป็นนายหน้าติดทุนเหรอคะ
ทำไม เป็นนายหน้าติดทุนแล้วมันทำไม ฉันก็เป็นคนหาเงินมาซื้อที่ของเธอ ไม่ต่างจากลูกค้าทั่วไปหรอก
อ้าวไปพาพวกฉันเดินดูที่ต่อสิ
ค่ะค่ะ เชิญทางนี้ค่ะ
ที่ตรงนี้เหรอพี่เดียว
ใช่ ที่ตรงนี้แหละ นั่นไงคุณหยก เราไปหาเขากันดีกว่า
ไป
ตั้งแต่ทำถนนมาที่ดินตรงนี้ไม่เคยน้ำท่วมเลยนะคะ
คุณหยกครับ
คุณเดี่ยว คุณบีม มาแล้วเหรอคะ
ครับ นี่กำลังดูที่กันอยู่เหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ จะมาเดินดูด้วยกันเลยไหมคะ
เดี๋ยวนะ นี่เธอจะขายที่ให้พวกฉันอยู่แล้ว ยังจะนัดลูกค้าคนอื่นมาทำไม
คุณเดี่ยวกับคุณบีมเขานัดล่วงหน้าไว้แล้วนะคะ ก็พวกคุณเล่นนัดกันซะปุบปับเลยนี่คะ แล้วอีกอย่างพวกคุณยังไม่ได้วางเงินจองเลยนะคะ
ว้า บีม
นี่คุณรู้จักคนพวกนี้ด้วยเหรอ
รู้จักสิคะ เป็นเพื่อนเก่าสมัยทำงานออฟฟิศน่ะ เห็นว่าได้งานใหม่ก็เลยลาออกไป
ฮะ ลาออกจากพนักงานออฟฟิศไปเป็นสาวโรงงานเนี่ยนะ บ้าปะเนี่ย
แถมยังมีแฟนเป็นวินมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ ฉันว่าก็น่าจะบ้าจริงๆนั่นแหละ ตกอับขนาดนี้ แล้วยังจะมีหน้ามาซื้อที่ราคาเกือบ10 ล้าน ใฝ่สูงไปไหมจ๊ะแม่สาวโรงงาน
นี่คุณครับ จะเป็นวินมอไซค์หรือสาวโรงงาน มันผิดอะไรเหรอครับ
ใช่ พวกฉันก็ทำงานเก็บเงินมาซื้อที่ได้เหมือนพวกเธอ
เหมือนเหรอ เหมือนกันตรงไหนล่ะจ๊ะ พวกฉันเป็นถึงเจ้าของบริษัท คนระดับล่างอย่างพวกเธอ จะมีปัญญาที่ไหนมาสู้ ฮะ
นี่พวกคุณ
เอาละค่ะ เอาละค่ะ ใจเย็นๆก่อนนะคะ นี่ก็มืดมากแล้ว เราเข้าไปคุยรายละเอียดในออฟฟิศดีกว่าไหมคะ แล้วใครจะซื้อหรือไม่ซื้อ ค่อยคุยตอนนั้นดีกว่าค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน จะได้คุยให้มันจบๆ น่ารำคาญ
โอเคไหมคะ คุณบีม คุณเดียว
โอเคค่ะ
พวกคุณไปกันก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวผมตามไป
โอเคค่ะ เชิญค่ะ คุณวาคุณนุก
ค่ะ ได้ค่ะคุณทาวิน ถ้าตัดสินใจได้แล้วติดต่อกลับมานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมคุณทาวินเขาไม่โอเคเหรอ
ใช่ เขาบอกว่าราคามันสูงไป ขอเวลาคิดอีกสักหน่อยนะ
หรอ แล้วถ้าเขาโอนมาไม่ทัน เราจะทำไงดีเนี่ย
ว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าคุณทาวินเขาคงไม่เชื่อพวกเราหรอกมั้ง
อืม งั้นเรารอเขาโอนเงินมาก่อน แล้วค่อยคุยเรื่องสัญญากับคุณหยกอีกทีแล้วกัน
ขอโทษนะคะ ขอโทษที่ให้รอนะคะ พวกคุณตกลงกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
คุณหยกคะ พวกเราอยากจะขอเวลาคิดอีกสักหน่อยนึง จะได้ไหมคะ
หยกเกรงว่าจะไม่ได้นะคะคุณวา
ทำไมล่ะครับคุณหยก
ก็คุณเดี่ยวกับคุณบีมเขาพร้อมวางเงินมัดจำแล้วนะสิคะ
ฮะ ไอ้วินมอไซค์
กับยายสาวโรงงานนั่นน่ะเหรอคะ พวกมันมีเงินมาวางมัดจำด้วยเหรอคะ
ก็ต้องมีสิครับ พวกผมจะมาซื้อที่จะไม่มีเงินได้ยังไงล่ะครับ
แล้วก็พร้อมจ่ายสดเลยนะคะ
แต่พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราให้สิทธิ์คนที่มาก่อนได้ตัดสินใจก่อนค่ะ ถ้าพวกคุณตัดสินใจตอนนี้ก็ยังทันนะคะ
คุณ เอาไงดี คุณทาวินเขายังไม่โอนเงินมาเลยนะ ถ้าเราตัดสินใจตอนนี้มันจะเสี่ยงนะคุณ
แต่ถ้าเราไม่รีบ เราจะโดนไอ้พวกนั้นแย่งไปนะ นอกจากจะไม่ได้เงินแล้ว ยังขายขี้หน้าอีกนะคุณ
อ้าว ยังไงครับ ถ้าไม่มีเงินก็บอกกันตรงๆก็ได้นะ
ตกลงค่ะคุณหยก เอาเอกสารมาเลยค่ะ
ได้ค่ะ นี่ค่ะ
จะดีเหรอคุณ
เอาน่ะว่ามั่นใจว่ายังไงคุณทาวินก็ต้องซื้อ เรียบร้อยค่ะคุณหยก
ขอบคุณมากค่ะ ขอโทษด้วยนะคะ คุณเดี่ยว คุณบีม
ไม่เป็นไรค่ะ
พวกเราเข้าใจครับ
นี่ ทีนี้พวกเธอก็คงรู้แล้วสินะ ว่าพวกเธออยู่ระดับไหน แล้วก็อย่าเสร่อไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ มันอายเขา ไปไปรีบกลับบ้านไปได้แล้ว
พวกเราไปกันเถอะ
คุณทาวินโทรมาแล้ว
รับเลยคุณ
ฮัลโหลค่ะคุณทาวิน ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมคะ อะไรนะคะ ไม่ซื้อแล้วเหรอคะ ได้ไงคะคุณทาวิน แต่พวกเราเซ็นสัญญาไปแล้วนะคะ คุณทาวินจะยกเลิกแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฮัลโหล คุณทาวิน ฮัลโหล ฮัลโหล
พวกคุณเซ็นสัญญาไปแล้วจะยกเลิกไม่ได้นะคะ
แล้วแบบนี้เราจะทำไงดีล่ะคุณ
แต่พวกเราไม่มีเงินมาจ่ายหรอกนะคะตั้ง8 ล้าน
ถ้าพวกคุณไม่มีเงินมาจ่ายฉันคงต้องยึดค่ามัดจำ แล้วก็ต้องเก็บค่าปรับตามสัญญานะคะ
ฮะ เสียค่าปรับ
บีม เธออยากได้ที่ใช่ไหมเธอช่วยซื้อที่ต่อจากพวกฉันเถอะนะ เห็นกับความเป็นเพื่อนของเราก็ได้นะบีมนะ
เอาไงบีม
ฉันให้เธอราคาเท่าทุนเลยไม่เอากำไรเลยนะบีมนะ
ไม่เอาดีกว่า ฉันไม่อยากได้ที่ตรงนี้แล้ว
บีมทำไมพูดแบบนี้ล่ะเพื่อน
ไปกันเถอะค่ะพี่เดียว เราไปดูที่อื่นกันดีกว่า
จ้ะ
ขอตัวนะครับคุณหยก
บีมเดี๋ยวก่อนสิบีม
เดี๋ยวก่อนสิครับพวกคุณ เป็นไงล่ะผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่ามันเสี่ยง
นี่คุณจะมาว่าฉันได้ยังไงใครจะไปรู้ล่ะว่าคุณทาวิวเขาจะเบี้ยวอ่ะ
โอ้ยอยู่ดีๆก็ต้องมาเสียเงินบริษัทผมจะล้มละลายไหมเลยเนี่ย
ตั้ง8 ล้านแล้วฉันจะไปหาเงินมาจากที่ไหนแล้วเนี่ย
ตัวเองก็ไม่ได้มีอะไรดีแต่กลับดูถูกคนอื่นเขาไปทั่วสุดท้ายก็ต้องมาเดือดร้อนเพราะคำพูดของตัวเอง
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ปีเตอร์เหรอ เฮ้ย ไม่ได้คุยกันตั้งนาน เป็นยังไง สบายดีไหม ฉันสบายดี แล้วนี่โทรมามีอะไรหรือเปล่า ก็ดีสิ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี ถือซะว่าเลี้ยงรุ่นเนาะ ร้านที่จะนัดเหรอ อืม เอาเป็นร้าน CVM Restaurant ไหมล่ะ ฉันเห็นว่าเพิ่งเปิดใหม่เลยนะ อืม ไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องจองร้านให้เอง ได้ สบายมาก จ้า ไปเจอกัน วาริน นี่ เจวามาร่วมประมูลงานด้วยเหรอ
ตัวเองถ่ายเขาสวยๆนะ
โอเคเอียงซ้ายนิดนึง อ่า จึ๊บเฮ้ยมาถ่ายด้วยกันดีกว่า เป็นไง หนึ่งสองนิ้วสองนิ้วหนึ่งสองสาม เป็นไง ตัวชอบไหม
ชอบสิ สวยมากเลยอะ ร้านเขาตกแต่งหรูหราดีเนาะ
ใช่ น่าจะแพงน่าดูเลย
โยกเตอร์
เยวา
อ้าวว่า
เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้เจอกันตั้งนาน พวกแกสบายดีไหม
ฉันสบายดี แล้วเธอล่ะ
ก็สบายดีนะแก แถมได้งานใหม่ ดีด้วยนะ สงสัยเพราะเลือดกรุ๊ปบีแล้วมั้ง
แกนี่ยังตลกเหมือนเดิมเลยนะเนี่ย
อ่ะพวกเราไปนั่งกันเถอะ เดี๋ยวจะไม่ได้นั่งซะก่อน
อ่ะไปไป
อุ้ยตั้งแต่เรียนจบก็ไม่ได้นั่งแบบนี้ด้วยกันมาตั้งนาน คิดถึงเนาะ
นั่นสิ เหลือแค่ยายลูกหมูเนี่ยที่ยังไม่มา
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวก็คงจะมาเองแหละยายลูกหมูเป็นคนเลือกร้านนี้เองเลยนะ
อ้าวเหรอ เขาคิดว่าตัวเป็นคนเลือกนะเนี่ย
ไม่ เขาไม่ได้เลือก
อ้าว มากันแล้วเหรอ
เอ่อ ลูกหมู นี่เธอเป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่เหรอเนี่ย
นั่นสิ เมื่อก่อนบ้านเธอก็ออกจะรวยไม่ใช่เหรอ เป็นถึงลูกเจ้าของบริษัทเลยนี่
ใช่ แล้วทำไม ถึงได้มาเป็นเด็กเสิร์ฟแบบนี้ได้ล่ะ
เออคือว่าฉัน
อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันรู้ว่าเธออายไม่ต้องพูดก็ได้ พวกฉันเข้าใจ
คนเรามันก็แบบนี้แหละเนาะ มีขึ้นก็ต้องมีลงเป็นธรรมดา
เออแล้วนี่พวกเธอเป็นยังไงกันบ้าง สบายดีกันไหม
พวกฉันสบายดี ฉันกับหยกกำลังเริ่มทำธุรกิจด้วยกัน
ใช่ กำลังไปได้ดีเลยแหละ
อ๋อ อืม แล้วเธอละวะ
ไม่ต้องมาอยากรู้เรื่องของฉันหรอกจ้ะ รู้แค่ว่าหน้าที่การงานของฉันตอนนี้ดีกว่าเธอเยอะเลยแหละ จะว่าไปก็ตลกนะลูกหมู เธอเป็นถึงลูกเจ้าของบริษัท แถมยังเรียนได้เกียรตินิยม แต่เรียนจบมาดันเป็นได้แค่เด็กเสิร์ฟเนี่ยนะ น่าเสียดายใบปริญญาของแกเนาะ
วา เธอยังโกรธฉันเรื่องวันนั้นอยู่เหรอ
โกรธเหรอ ฉันจะไปโกรธเธอทำไม ฉันแค่สมเพชชีวิตเธอตอนนี้มากกว่า
เออ นี่พวกเธอ เดี๋ยวฉันกับหยกขอตัวกลับก่อนนะ พอดีฉันต้องไปส่งหยกที่บ้านด้วยเนี่ย
จ้าเพราะคนคลั่งรัก
กลับบ้านกันดีๆล่ะ
ไว้เจอกันนะ ลูกหมูว้า
บ๊ายบาย
ใจหายเนาะเรียนจบกันหมดแล้วเสียดายอะ
เสียดายอะไรล่ะ ดีซะอีก เรียนจบกันสักที
อืมก็จริง โชคดีนะที่ฉันได้เกียรตินิยม พ่อแม่ฉันนะตกใจรีบหาของขวัญกันใหญ่เลย ฉันบอกว่าไม่เอาพวกเขาก็ไม่ยอม แต่ก็ดีนะ ฉันจะไปสมัครงานที่บริษัท CVM หวังว่ามันคงเป็นใบเบิกทางที่ดีให้กับฉันได้นะ
ฮะ อะไรนะ เธอจะไปสมัครงานที่บริษัท CVM เหรอ
อืมทำไมล่ะ
ฉันก็จะไปสมัครงานที่นั่นเหมือนกัน
เอาเหรอถ้าอย่างนั้นก็ดีเลยสิขอให้เราสองคนได้งานที่นั่นทั้งคู่เลยนะ
ดีเดออะไรกัน ถ้าเธอสมัครงานที่นั่น ฉันก็มีโอกาสที่จะไม่ได้งานที่นั่นนะสิ
ว้า
นี่ลูกหมู ฉันขอร้องเธอนะ อย่าสมัครงานที่นั่นได้ไหม เธอดีกว่าฉันทุกอย่างเลยนะลูกหมู ทั้งฐานะที่บ้าน ทั้งครอบครัว แล้วก็การเรียน แล้วนี่เธอยังจะมาเอาความฝันของฉันไปอีกเหรอ
ว้าแต่ว่า พ่อกับแม่ฉันก็อยากให้ฉันทำงานที่นี่เหมือนกัน ฉันก็อยากให้เธอเข้าใจฉันเหมือนกัน
คนมีทางเลือกเยอะแยะอย่างเธอ แค่นี้เสียสละให้ฉันไม่ได้เหรอ
ว้า แล้วเธอจะให้ฉันทำยังไง
ถ้าเรื่องแค่นี้เธอยังทำให้ฉันไม่ได้ งั้นเราก็ไม่ต้องมาเป็นเพื่อนกัน
ว้าเดี๋ยวก่อนสิ เยวา
ยายวาที่เธอเล่ามามันคือเรื่องจริงเหรอ
นั่นสิ นี่ฉันเพิ่งรู้เลยนะเนี่ย
ใช่ แต่ก็ช่างมันเถอะ เพราะตอนนี้ชีวิตของฉันดีกว่ามันตั้งหลายเท่า
แล้วนี่วันนี้เธอกะจะควบทั้งสองอย่างเลยเหรอ ทั้งเสิร์ฟทั้งกินเลี้ยง คุ้มเนาะ
แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะ โอกาสในชีวิตของเธอก็คงจะมีไม่เยอะ ถ้าร้านเขาไม่ว่าอะไร ก็มานั่งกินให้คุ้มนะ เดี๋ยวพวกฉันเลี้ยงเอง
ใช่ใช่เงินเดือนยายลูกหมูคงไม่พอหารกับพวกเราหรอกเนาะ
ขออนุญาตครับ
มาจากฉันเสิร์ฟเอง
ครับ
โห นี่เธอสั่งเหรอยายวา
เปล่านะ สงสัยจะเป็นบริการพิเศษของทางร้านละมั้ง
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิ ไม่มานั่งกินด้วยกันก่อนเหรอ
เออ พวกเธอกินเถอะ ฉันมีธุระต้องทำ
เดี๋ยวก่อนสิ ก็พวกฉันบอกแล้วไงพวกฉันจะเลี้ยง
เธอนารู้จักกันมาตั้งนาน ยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนกันนะ
หืมกลิ่นอะไรอ่ะ ลูกหมู มาดูสิ มีกลิ่นอะไรในเค้กด้วยอ่ะ
ไหนกลิ่นอะไรหรอ
นี่ไง เข้ามาดมใกล้ๆสิ ได้กลิ่นไหมล่ะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยนะ ไหนอะ
ก็นี่ไง นี่ไง เป็นไง อร่อยไหมล่ะจ๊ะ
นี่ มันจะมากเกินไปแล้วนะ
มันไม่มากไปหรอก ถือว่าเป็นค่าอาหารที่พวกฉันเลี้ยงกันแล้วกันนะ โถลูกหมู ไม่เห็นต้องโกรธขนาดนั้นเลยขำๆเอง
ขำๆเหรอ ตอนนี้เธอกำลังประมูลงานกับบริษัท LKT อยู่ใช่ไหม
อุ๊ย เธอรู้ได้ยังไงอะหรือว่าตามสืบประวัติฉันเพราะว่าอิจฉาฉันเหรอ
ฮัลโหลค่ะ คุณพ่อเหรอคะ งานประมูลโครงการที่คุณพ่อเพิ่งเปิดไป คุณพ่อช่วยยกเลิกเลยได้ไหมคะ ค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ พอดีว่าหนูมีปัญหานิดหน่อย เอาไว้หนูเล่าให้ฟังนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ อะไรของเธอเนี่ยยายลูกหมู คุณเดชา ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อะไรนะคะ ยกเลิกงานประมูล ไม่ได้นะคะ วางคุยกับ vendor ไว้แล้วเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณเดชาคะ โอ๊ย
นี่แหละ ค่าเสียหายของฉัน
คุณลูกหมูครับ
ว่าไงนุก
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าครับ ทำไมหน้าคุณลูกหมูเลอะแบบนั้น
อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ พอดีเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยน่ะ เธอมีอะไรหรือเปล่า
พอดีเคาน์เตอร์จะปิดแล้ว คุณลูกหมูให้เช็คบิลเลยไหมครับ
เช็คบิล
แล้วทำไมต้องมาถามที่ลูกหมูล่ะ
อ๋อ เออ ก็คุณลูกหมูเขาเป็นเจ้าของร้าน ก็ต้องถามเขาสิครับ
เจ้าของร้าน
ใช่ ฉันนี่แหละเจ้าของร้าน แล้วอีกอย่างนะ บริษัทที่เธอไปประมูลงาน ก็เป็นบริษัทของพ่อฉันด้วย นุก
ครับ
ฉันฝากส่งลูกค้าด้วยนะ แล้วบอกเขาด้วยว่าหมายศาลจะส่งตามไปทีหลัง
ลูกหมู เดี๋ยวก่อนสิลูกหมู
ลูกหมู
ลูกหมู อย่าทำแบบนี้เลยนะ ฉันขอโทษ ฉันผิดไปแล้ว เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
งานเลี้ยงมันจบแล้วว่ะแล้วเธอก็เป็นคนพูดเองว่าเราไม่ใช่เพื่อนกัน
ลูกหมู เดี๋ยวก่อนสิลูกหมู
ตัว เราจะโดนฟ้องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก ดีกว่ามาทำคนเดียว ไม่เกี่ยวกับเราสักหน่อย
ถ้าฉันโดน พวกแกก็ต้องโดนกับฉันด้วย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่ง
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ ยิ้มแค่นี้มันคงไม่ทำให้ลำบากใจ